โอเค เจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อินทนินหน้าในปั๊มบางจากสักที่ของกำแพงเพชรนะคะ ก็คือแวะซื้อชาซื้ออาหารกินรองท้องกำลังมุ่งหน้าไปเชียงใหม่นะคะ เป้าหมายเราคือจะไปไหว้ม่อนกุเวน แล้วก็ทำบุญขอความเฮงพรุ่งนี้หวยออกจะได้เฮงๆปังๆกัน แล้วก็แก้วก็แวะทำงานรายทางนะคะ ทะเบียนรถก็คือ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ คันที่เอามาเพราะคันที่เอาไปทำบุญทีไรมักจะเฮงทุกที วันนี้นะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์และวันศุกร์ให้ซื้อเลขแห่งความเสียใจเลขที่กังวลหรือเลขที่ทุกข์ใจ เพราะอะไรที่มันร้ายๆจะเปลี่ยนกลายเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ย้ำนะคะวันอาทิตย์กับวันศุกร์ให้ซื้อเลขแห่งความเสียใจความกังวลจะได้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี คนที่เกิดในวันจันทร์ให้ซื้อเลขการทำบุญอย่างเช่นไปทำบุญมากี่บาทจะทำบุญยอดกฐินพระป่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะวันจันทร์ส่วนวันอังคารให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนผลรวมสองตัวท้ายสามตัวท้ายซื้อไปเลยจ้ะ วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อวันที่คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภโดยเฉพาะอายุคุณพ่อหรือเบอร์ติดต่อของคุณพ่อลองซื้อกันดูแต่ถ้าคุณพ่อ เสียไปแล้วก็อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดในปัจจุบันก็ได้นะคะและวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ การทำงานอย่างเช่นวันเริ่มต้นการทำงานหรือเงินเดือนปัจจุบันลองซื้อดูเมื่อกี้วันอาทิตย์กับวันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์กับวันจันทร์เอ้ยวันอาทิตย์กับวัน ศุกร์พูดไปแล้วเนาะเลขแห่งความเสียใจส่วนวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเพื่อนสนิท จะผู้หญิงก็ได้จะผู้ชายก็ได้คุณรู้สึกสนิทและไว้ใจใครที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาและเธอคนนั้นค่ะ